สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn มันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ โอเคขอประกาศโปรโมชั่นใหม่นะครับก็คือในเดือนมีนาคมนี้แหละเป็นเพิ่มอัตราให้นะครับก็คือสามวันสุดท้ายของเดือนนะครับก็คือยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับซึ่งวันที่ผมอัดคลิปคือวันที่ยี่สิบเก้าแล้วครับเป็นวันที่เริ่มต้นแล้วเนาะเหลือเวลาอีกแค่สองวันเพราะว่าลงคลิปก็คือวันที่สามสิบนะครับเหลือสามสิบกับสามสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับก็ deadline คือสามสิบเอ็ดนะครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้จะได้ราคาพิเศษครับ เอาอย่างนี้แล้วกัน ลดให้ถึงวันที่หนึ่งนะครับสำหรับคนพฤษภเนาะโอเคเพราะว่าจะได้สามวันเหมือนกับคนอื่นเขาเหมือนกันนะโอเค ถึงวันที่หนึ่งเมษายนนะครับหนึ่งเมษายนคือวัน deadline นะครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นวาสนากำเนิดในดวงชะตาของเราที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนครับสำหรับคนราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนาะ ก่อนอื่นเรามาดูจุดกำเนิดนะครับของคนพฤษภอยู่ที่ตรงนี้นะครับตนุราศีพฤษภนั่นเอง มีคนหลายคนมาติงผมว่าผมพูดเร็วนะครับโอเคงั้นผมจะพูดให้ช้าลงนะครับค่อนข้าง คือมันต้องคิดหลายเรื่องหลายอย่างเนาะก็เลย เครียดนิดนึงโอเค อ่าพฤษภตรงนี้นะครับคำพยากรณ์หรือการพูดของผมอาจจะไม่ได้มีชีวิตชีวามากนะครับเพราะว่าค่อนข้างเครียดบางอย่างอยู่นะครับ และเมื่อเรื่องรายได้นี่แหละอืมทีนี้พฤษภนะครับอ่าสิ่งที่ได้ อ่าขอสิ่งขอพูดอะไรครับขออภัยครับสิ่งที่ไม่รู้มาก่อนก็คือตัวตนนะครับเป็นเจ้าเรือนเดียวกันกับ อรินะครับตนุอริก็คือหมายถึงรหัสกรรมของคุณนะครับจำไว้เลยว่าตนุอริ คือคนพฤษภเนี่ยมันจะคล้ายๆกับคนราศี อ่า พิจิกนะครับได้ตนุอริเหมือนกันนะครับมันจะตรงข้ามกันคืออย่างนี้คู่ของคุณกับคุณน่ะจะคล้ายๆกันจำไว้เลยว่าสิบสองราศีเนี่ยเวลาคู่ของตัวเองเนี่ยนิสัยนะครับ คือบางคนอาจจะว่าอาจารย์คู่ของหนูเป็นคนลัคนาเมษไม่ใช่ราศีไม่ไม่ใช่เป็นคนพิจิกอย่างเงี้ยครับอันนี้ไม่ใช่หมายถึงนิสัยครับนิสัยเป็นพิจิกทั้งหมดนะครับไม่ว่าเขาจะลัคนาไหนราศีไหนก็ตามครับแต่เขาจะเป็นนิสัยพิจิกนะครับ คืออย่างนี้ คนพิจิกกับ คนพฤษภเนี่ยจะเหมือนกันตรงที่ได้ตนุอริเหมือนกันหมายถึงตัวเราเนี่ยเป็นคนแต่แต่มันต่างกันตรงที่ว่าพิจิกเนี่ยตนุอริหมายถึงเขาเป็นคนที่ระแวงขี้ระแวงแต่ตัวคุณเนี่ยได้ตนุอริมันหมายถึงคุณเนี่ยเป็นคนที่ยึดติดมากเกินไปนะครับมันต่างกันนะเพราะคนพิจิกเนี่ยแปลว่าระแวงนะครับเพราะอยู่ในที่ลึกลับแปลว่าเขาไม่ชอบเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คนพฤษภเองอ่ะเป็นคนที่อยู่ติดบ้านรักบ้านคล้ายๆพิจิกเป๊ะเลยมันถึงอยู่ด้วยกันได้ไงครับอืม ทีนี้อพอเป็นตนุอริแปลว่าตัวเราเองเนี่ยดื้อรั้นทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ฟังใครทำให้ตัวเราเองเนี่ยเจอปัญหานั้นเองครับเพราะว่าคนพฤษภเนี่ยไม่ ไม่ฟังใคร เอาตัวเองเป็นหลักนะครับเหมือนตัวผมเหมือนกันผมก็เป็นคนแบบนี้คือที่ผมพูดเนี่ยคือสิ่งที่มัน make sure แล้วนะครับว่าผมสังเกตหรืออ่านตำราต่างๆหรือฟังอาจารย์หลายๆท่านมาแล้วประมาณนี้ครับอืม มันอาจจะตรงไม่มากก็น้อยเพราะว่ามันไม่มีดวงดาวเห็นไหมครับดวงดาวเนี่ยสำคัญกว่าที่ผมพูดในขณะนี้อีกแต่เราจะรู้เป็นกว้างๆไงว่าเอาดาวผสมกับสิ่งที่ผมพูดมันก็จะรู้ดวงดาวเป็นจุดสำคัญกว่าครับอ่าอย่างเช่นตนุอริ แต่ถ้าดาวศุกร์ไม่อยู่มันก็ไม่ใช่ตนุอริครับอ่ามันก็จะหมายถึงว่าอ่าแต่จะมีความเป็นตนุอริบ้างเล็กน้อยเพราะมันเป็นพื้นนิสัยของเราจำไว้ว่าที่ผมพูดเนี่ยเป็นวิชาตาทิพย์หมายถึงมันเป็นพื้นนิสัยของเราที่อาจจะไม่ได้แรงมากนะครับบางคนอาจจะไม่ได้เป็นคนดื้อแต่อาจจะแบบดื้อเป็นครั้งเป็นคราวอะไรแบบนี้ครับอืมแต่จะบอกว่าตัวเองไม่ดื้อไม่ได้ครับอืมประมาณนี้ทีนี้ต่อไปเรามาดูการเงินบ้างนะครับการเงินเป็นราศีมิถุนดาวพุธดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนเดียวกันกับปุตตะราศีกันนะครับกดุมภะกับปุตตะเนี่ยมันหมายถึงการลงทุนแล้วได้ตังค์นะครับแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนอย่างที่บอกไปว่าดาวพุธตกอริมรณะอ่าอริมรณะหรือวินาศหรือเปล่านะครับแล้วก็ดาวพุธเนี่ย ถูก เขาเรียกว่าดาวราหูเล็งหรือเปล่ากลุ่มหรือเปล่า อ่าเป็นเกณฑ์กันหรือเปล่านะครับคือมันค่อนข้างละเอียดนะวิชาโหราศาสตร์เพราะมันมีโยกเกณฑ์ด้วยครับมันไม่ใช่ว่า อ่าไปกุมหรือไปเล็งกับดาวราหูแค่นี้จบไม่ใช่ครับมันจะมี โยกตีโกนอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับแต่โยกกับตีโกนเนี่ยไม่ไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาตรงที่มันเบียนครับอ่าประมาณนี้หรือกุมกับเล็งนะครับ จะแรงที่สุด กุมยังไม่เท่าไหร่เล็งนี่แหละแรงที่สุดนะครับ เพราะว่าเรื่องมันจะมาจากคนอื่นมันเป็นคู่คดีความนะครับฟ้องร้องเรื่องการเงินกับฟ้องร้องเรื่องของอ่าการเขาเรียกว่าอะไร ตัวเราจะทำตามใจครับราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่คุณเนี่ยจะตามใจตัวเองคือราศีกันเป็นราศีสวยดังนั้นคนพฤษภจะชอบอะไรที่มันสวยๆอ่าแบบนี้เพราะว่ามันพึงพอใจปุตตะคือการพึงพอใจแล้วมันเป็นราศีสวยแปลว่าพึงพอใจในสิ่งที่มันสวย ผมเนี่ยใช่ตรงเป๊ะนะครับคือผมเนี่ยเป็นคนชอบแบบ ของสวยๆงามๆแวววาวแวววาวผมจะคล้ายๆกับ เอ่อนิสัยจะออกไปคล้ายๆกับผู้หญิงนิดนึงคือแบบชอบอะไรที่มันสวยที่มันงามนะครับประมาณนี้พ่อผมเนี่ยยังชอบเวลามีกล้องใช่ไหมตอนตอนแรกคือหมายว่าย้อนกลับหลังไปพ่อไม่มี แต่ก่อนใช้โทรศัพท์บ้านใช่ไหมครับยังไม่มีมือถือตอนนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่แต่เรามีแล้วคือมันยังราคาสูงมากทีนี้พ่อเขาก็จะไม่มีเขาพอพอเราแบบอาจจะเปลี่ยนเครื่องละแล้วก็ให้พ่อไปใช้ พ่อก็จะชอบถ่ายรูปแบบ วิวต่างๆไปเที่ยวต่างๆแล้วก็ถ่ายวิวแล้วก็ถ่ายชอบไปถ่ายตรงดอกไม้ครับอืมเพราะพ่อผมยังได้ดาวศุกร์ไปเกษตรอืมนะครับแต่ว่าลัคนาไม่ทราบเพราะว่า บ้านเคยไฟไหม้นะครับก็เลยจำ อะไรไม่ได้หมายถึงว่า เอกสารต่างๆหายไปหมดแล้วอะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็นแนวเนี้ยก็คือชอบของสวยๆงามๆอะไรแบบเนี้ยผมก็จะคล้ายพ่อเหมือนกันอืมพ่อเนี่ยโอ้โหกาบกรสุนทรีต่างๆเนี่ยสุนทรภู่นู่นนั่นเนี่ยแบบสมัยก่อนต้องให้ผมท่องด้วยนะถ้าท่องไม่ได้โดนตีนะครับอะไรแบบเนี้ยแต่โชคดีที่เป็นพี่ผมแต่ผมเนี่ยเล็กๆน้อยๆไม่ไม่ค่อยคือพ่ออยู่รู้อยู่แล้วว่าเราจำไม่เก่งอะไรเงี้ยก็เลย ก็เลยแบบเออโอเคคือพ่อผมเป็นคนสุดยอดเลยนะสมัยก่อนเนี่ย จับไม้เรียวแล้วตีแล้วแบบจับถ้าได้จับไม้เรียวนี่คือต้องต้องตีอ่ะแล้วตีทีดึงนี่แบบขาบวมอ่ะคือหมายถึงว่ารอยตีครับมันบวมขึ้นมาเลยคือแบบน่ากลัวมากคือแบบผมกลัวพ่อมากเลยแต่อย่างเนี้ยตอนพอเราโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพ่อค่อนข้าง drop ลงเรื่อยๆคือเขาก็จะแบบคือเราช่วยเขาได้ไงอ่าแต่ก่อนเราเป็นเด็กเนี่ยเราก็ช่วยเขานะขนาดเป็นเด็กยังช่วยเลยโอเคแค่นี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องทีนี้นะครับ กนุมพระปุตตะเนี่ยลงทุนแล้วได้เงินแต่ว่าถ้าดาวพุธเด่นไปเกษตรนะครับไปเกษตรอยู่นี่อยู่นี่นะครับเป็นอุดอย่างเงี้ยจะดีมากก็คือลงทุนแล้วได้ตังค์นะครับความเสี่ยงนะครับก็ได้ถ้าหมายถึงว่าหวยโดยเบอร์ได้เลยถ้าสำหรับดาวพุธเป็นเกษตรนะครับแต่บอกนะว่าอย่ากลุ่มกับดาวราหูอย่าเล็งกับดาวราหูอย่าเป็นเกณฑ์กันดาวราหูเขาเป็นเกณฑ์เนี่ยคุณจะดูยากนิดหนึ่งแต่หมายความว่าหรือเกาะระวังอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เราก็ต้องดูด้วยถ้าเกาะระวังอริมรณวินาศทั้งคู่เนี่ยอ่าหมายถึงว่าอันใดอันหนึ่งนะครับเกาะอริมรณวินาศที่ในนวังนะครับแปลว่าทำไม่ได้ครับอืมก็หมายถึงว่าหวยในเบอร์ก็ไม่ดีอีกคือบางคนเนี่ยเห็นว่าอ๋อดาวพุธเป็นเกษตรเป็นอุดด้วยนะอยู่ตรงเนี้ย แต่ลืมดูไปหรือเปล่าว่าในนวังในนวังเนี่ยสำคัญครับเอาไว้เช็คชัวร์ว่าตกลงดาวมันดีจริงหรือเปล่าถ้ามันในนวังเป็นอริมรณวินาศหรือเกาะนวังประอย่างเงี้ยครับ หรือนวังนิดอย่างเงี้ยก็คือจบเลยก็คือไม่ดีเพราะว่าในนวังเนี่ยมันมันไม่มีโยกเกณฑ์แต่มันจะมีองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์อยู่นะก็จะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่าประกันนิดเนี่ยไม่ได้เลยอะไรเงี้ยครับก็คือถ้ามีก็คือเดะแย่ก็คือพวกนี้ว่าคุณไม่ได้แน่นอนสิ่งนั้นน่ะนะครับถ้าเป็นไปผลในนวังนะครับอืมโอเคต่อไป สาชะเป็นเจ้าเรือนเดี่ยวนะครับเล็งกับดาวสุภะสาชะคือสังคมคือเพื่อนครับเพื่อนเนี่ยอบอ้อมอารีจิตใจดีงามครับแต่เป็นคนเซนซิทีฟง่ายนะครับเล็งไปกับสุภะถ้ามีเพื่อนดีจะพาไปสำเร็จนะครับก็คือพบสุภะสุภะหมายถึงความเจริญความสุขสบายความ ยินดีปรีดาและหมายถึงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและรวมไปถึงต่างถิ่นต่างแดนและต่างประเทศแต่ว่าต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหมายถึงว่า มันรวยจัดนะจนต้องแบบไปอยู่ต่างประเทศดีกว่าอะไรเงี้ยครับคือรวยมากอะไรเงี้ยครับบางคนอาจจะสวยและรวยมากอะไรประมาณนี้อืมก็หมายถึงว่าผู้ใหญ่สนับสนุนด้วยครับอืมผู้ใหญ่ที่คนในสังคมนี่แหละจะไงอบอ้อมอารีใจดีอ่อนหวานนุ่มนวลสุภาพเนี่ยก็จะช่วยแต่ว่าสุภาพมันเป็นราศีมังกรก็คือแข็งนิดนึงคือพูดง่ายๆว่าเขาอาจจะเป็นคนแข็งก็จริงแต่เขาเป็นคนที่จิตใจดีนะหมายถึงแข็งนอกอ่อนในอ่ะคือจันเนี่ยคือใจอันนี้คือหมายถึงว่าเขาอาจจะแบบเป็นคนที่เข้มงวดเถียงตรงอะไรแบบนี้นะครับผู้ใหญ่เนี่ยแต่ว่าเขาก็ช่วยได้หมายถึงสังคมมีคือหมายถึงว่าคุณอยู่ในสังคมที่มีจิตใจเมตตาต่อให้แข็งต่อให้เขาแข็งยังไงก็ตามเถอะเขาก็ยังช่วยคุณได้ยังไงเขาก็ยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีจิตใจที่ดีงามอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไปดูดาวครับดาวเสาร์ ตกอริมรณวินาศหรือไม่ถ้าตกก็แปลว่าสุภะนั้นไม่ช่วยเหลืออะไรเราเลย มีแต่จะทำความเดือดร้อนให้เราไปต่างประเทศไม่ดีครับอยู่พื้นกำเนิดเดิมเนี่ยดีกว่าแต่เราต้องพยากรณ์ร่วมกับพันธุด้วยที่กำลังจะพูดถึงนะครับเราต้องชำเลืองดูพันธุด้วยครับว่าดาวอาทิตย์ตกอริมรณวินาศด้วยหรือไม่ถ้าตกอริมรณวินาศทั้งสองก็แปลว่าจบอยู่พื้นที่ ที่เราเกิดเนี่ยดีแล้วนะครับแต่ถ้าเผื่อดาวสองดวงนี้ดีดีก็ไปต่างประเทศไปเลยนะครับแปลว่าเราจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ ถาวรแต่ถ้าพันธุไม่ดี แต่ว่าสุภาดีแปลว่าไปต่างประเทศเนี่ยไปชั่วคราวไปไปแล้วดีมากนะครับประมาณนี้อืมทีนี้พันธุเป็นดาวอาทิตย์อ่าก็หมายถึงว่าครอบครัวเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงมีมีคนรู้จักเอาพูดง่ายจะบอกว่าชื่อเสียงก็คงไม่ได้เพราะบางคนไม่มีชื่อเสียง คือชื่อเสียงมันเป็นอีกระดับหนึ่งเนาะดังนั้นเอาเป็นว่าคนรู้จักมากหน้าหลายตาอย่างเช่นบางคนเป็นหมอช่วยกันทั้งแบบสมมติว่าอยู่อยู่ใน ถิ่นทุรกันดารเนี่ย สมมติว่าเราเกิดในที่ทุรกันดารเนี่ย อ่ะแปลว่า เราเป็นหมอหมายถึงครอบครัวเป็นหมออ่ะก็แปลว่าช่วยเหลือชาวบ้านอ่ะรู้จักทุกคนอย่างเงี้ยครับอ่ะใครมาเห็นก็รู้จักหมอคนนี้อย่างเงี้ยครับก็หมายถึงว่าเนี่ยก็คือราศีสิงห์อันนี้ยกตัวอย่างนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ความจริงนะยกตัวอย่างให้ฟังว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับพันธุเนี่ยบอกเลยนะครอบครัวผมเนี่ยโอ้โหทั้งสองด้านเนี่ยทั้งทั้งด้านแม่และทั้งด้านพ่อเนี่ย คือคนรู้จักเยอะจริงๆนะครับแต่ผมไม่อยากพูดหมายถึงว่าอ่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะครับผมไม่อยากพูดว่าเขาเป็นอะไรกันทำไมถึงคนรู้จัก อ่าทางด้านพ่อนี่รู้จักทางจังหวัดครับแต่ผมอยู่จังหวัดอ่าต่างจังหวัดนะครับไม่ใช่กรุงเทพอ่าก็จะรู้จักทั้งจังหวัดเลยส่วน ทางแม่ก็เหมือนกัน อ่าคุณลุงนะครับคุณลุงทั้งสองฝ่ายเนี่ยดังทั้งคู่เลยครับแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยครอบครัวผมเองเนี่ยเป็นครอบครัวที่แบบไม่ได้รวยเหมือนเขาไม่ได้พูดภาษาจีนได้เหมือนเขาอ่าเป็นคือผมคือพ่อเป็นจีนแต่แม่เป็นไทยนะครับแล้วก็ไม่ได้ รวยเหมือนคนอื่นเขาในครอบครัวคือคือ พ่อกับแม่เป็นคนสันโดษมากอ่ะคือคือแบบไม่เอาอะไรเลยทั้งสักอย่างนี่ครับแต่ทำการค้าแต่หมายถึงว่าสันโดษอยู่ที่บ้านไม่ได้ชอบไปคบหาสมาคมกับใครอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้อยากเด่นอยากดังอะไรเงี้ยไม่ได้อยากเจริญก้าวหน้าอะไรแบบที่ต้องใช้ตัวเองอ่ะเป็นตัวนั้นอ่ะคือพ่อแม่เป็นคนที่แบบรำคาญคนอ่ะเหมือนกับผมออกมาลูกหลานออกมาเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกันก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ชอบอยู่แต่บ้านเหมือนกันก็เหมือนพฤษภนี่แหละก็อยู่แต่บ้านนะครับรักบ้านรักครอบครัวเป็นแนวนี้นะครับดังนั้นพันธุเนี่ยราศียังตรงเลยครับราศีนี่ตรงเวอร์เลยนะบอกเลยไม่ใช่แค่ว่าแบบลัคนาอย่างเดียวนะครับอ่าก็แปลว่าอย่างนี้แหละนะครับก็จริงผมก็จริงก็ผมเกิดแล้วขนาดเกิดราศีพฤษภเฉยๆไม่ใช่ลัคนานะครับถ้าลัคนาจะยิ่งกว่านี้อีกอืม ต่อไปปุตตะนะครับเป็นอ่าไม่ใช่จบ อ่าปุตตะคู่กันกับ กระดุมพระอริคู่กันกับตนุปัตตนิคู่กันกับ ปัตนิคู่กันกับวินาศอ่าโอเคปัตนิวินาศคล้ายกันเลยพฤษภเนี่ยกับคนราศีพิจิกเนี่ยเหมือนกันได้ปัตนิวินาศก็หมายความว่า อ่าแต่เขาเป็นราศีตุลคือดาว ศุกร์ใช่ไหมครับแต่ตัวคุณเนี่ยได้ปัตนิเป็นราศีพิจิกใช่ไหมครับอ่าภพวินาศก็คือราศีเมษปัตนิวินาศแปลว่าคนพฤษภต้องเลือกคนต่างชาติ หรือไม่ก็เลือกคนต่างอ่าคำว่าต่างชาติแล้วก็ไปเจอพบรักกันต่างประเทศหรือจะเป็นคนต่างถิ่นก็ได้ถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ไม่ได้อยากไปต่างประเทศแต่จงจำไว้ว่าจะต้องเป็นต่างภาคกันอย่างเช่นเราเป็นคนกรุงเทพคุณต้องเลือกคนเหนืออีสาน อ่าตะวันออกไม่ได้นะครับ อีสานแล้วก็ใต้อย่างนี้ครับอืมประมาณนี้อย่างคนเชียงใหม่เกิดเชียงใหม่ อ่าเชียงใหม่เนี่ยนะครับก็เลือกคนอีสานเลือกคนกลางเลือกคนใต้ได้นะครับ หรือตะวันออกก็ได้ครับถ้าถ้ามันไกลกันคือคือเลือกตะวันออกได้นะครับอย่างอีสานเนี่ยเลือกตะวันออกได้อย่างใต้อย่าเลือกตะวันออกได้แต่คนภาคกลางอย่าเลือกตะวันออกเพราะมันไม่ใช่ต่างถิ่นเท่าไหร่ครับคือเอาเป็นว่า มันจะต้องแบบกินไม่เหมือนกันแล้วกันถ้าคุณจะเอาคนตะวันออกคุณต้องดูก่อนว่าอย่างชลบุรีอ่ะสมมติไปพบรักกันกับชลบุรีพัทยาเนี่ย ปิ๊งปังกันเนี่ยนะครับคุณก็ต้องดูก่อนว่าเขากินเหมือนเราหรือเปล่าอย่างเช่นคนภาคกลางอาจอาจจะชอบติดหวานใช่ไหมครับแต่ถ้าเขาชอบแบบออกทางเค็มหรือแบบเปรี้ยวอย่างเงี้ยโอเคอันนี้มันก็สามารถได้หรือไม่ก็แบบความคิดความอ่านแต่ละภาคไม่เหมือนกันอย่างเช่นภาคตะวันออกเขาติดทะเลใช่ไหมครับ จริงอยู่ว่ากรุงเทพติดทะเลแต่ส่วนใหญ่คนไม่ได้ไปทะเลกันใช่ป่ะครับเพราะมันไม่ได้สวยงามอะไรมันอาจจะเป็นที่ระบายน้ำทิ้งด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับที่บางขุนเทียนใช่ไหมถ้าผมดูในดูในแผนที่อะครับมันไม่ใช่สมุทรปราการนะที่จะติดทะเลอะไรแบบนี้ครับดังนั้นเนี่ยกรุงเทพก็ไม่ได้ติดทะเลนะครับอ่ะก็หมายถึงว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ติดทะเลเนาะแต่ว่ามันอาจเป็นนิคมอุตสาหกรรมมากกว่าที่จะติดทะเลใช่ไหมครับเพราะมันต้องปล่อยน้ำเสียอ่าประมาณนี้ครับทีนี้ นั่นแหละเราก็ต้องดูโรงงานอุตสาหกรรมก็เยอะนะที่ที่ตะวันออกเนี่ยถูกไหมครับภาคตะวันออกเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูก่อนว่าอะไรที่มันต่างกันเยอะไหมถ้าต่างกันเยอะก็สามารถคบได้นะครับประมาณนี้นะครับปัตตนิวินาศยังหมายถึงการคบรักทางไกลด้วยหมายถึงคบรักกันทางออนไลน์ก่อนก็ได้นะครับพบรักกันออนไลน์แต่แต่บางคนอาจจะว่ามันจะมีรักจริงเหรอมันก็มีจริงมาหลายคนแล้วครับแต่มันก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนไม่ตอบโจทย์อยากกันนั้นเลยครับขนาดเจอกันจะๆนี่แหละมันก็ยังอยู่ด้วยกันไม่รอดเหมือนกันถูกป่ะครับอ่าดังนั้นเนี่ยพยายามจะพูดให้ช้าลงนะครับก็หมายความว่าตัวเราเองเนี่ยต้องคิดดีๆเนาะประมาณนี้ ทีนี้มรณะเป็นเจ้าเรือนเดียวกับลาภะอ้าแปลกไหมมรณะกับลาภะเนี่ยคนพิจิกก็เหมือนกันมรณะกับลาภะมันเป็นตัวเดียวกันงงไหมครับเป็นดาวดวงเดียวกันอ้ามันจะแย่งกันเหรอคือไม่ใช่คืออย่างนี้ครับ ลาภะหนีบไปที่ไหนมรณะหนีบไปที่นั่นมันหมายความว่าข้อดีนะครับคือการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะเกิดโชคลาภอ่ามรณะคือการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงแล้วเกิดโชคลาภหรือบางคนป่วยแล้วก็จะได้เงินประกันดังนั้นไปทำประกันไว้ครับอืม ผมก็ยังคิดๆอยู่ว่าจะทำประกันด้วยเนี่ยนะครับเอาไว้ลดภาษีเนี่ยนะครับอ่าลดภาษีได้ด้วยนะบอกเลยนะครับใครที่ภาษีเกินเนี่ยหมายถึงว่าเอ่อเงินเดือนขั้นสูงได้เสียภาษีเนี่ยเอาไปทำประกันแล้วเอาไปลดหย่อนได้ครับอ่านั่นแหละก็ได้เหมือนกันเขาเรียกว่าประกันสุขภาพนะเพราะคุณเนี่ย จะมีสุขภาพเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะครับคนพฤษภเนี่ยก็เหมือนผมเหมือนกันก็แบบภูมิแพ้ไงอะไรเงี้ยเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นอยู่นั้นน่ะมันเป็นโรครำคาญนะครับประมาณนี้อ่ะทีนี้มรณะหมายถึงมรดกด้วยครับลาภมรณะเนี่ยต้องสัมพันธ์กันนะครับถ้าไม่สัมพันธ์กันจะไม่ได้มรดกนะเพราะลาภะแปลว่าสิ่งที่ได้เหนือความคาดฝัน คือหมายความว่าตัวเราเองอ่ะไม่ได้ทำแต่ว่าพ่อแม่มีมรดกให้อ่ะก็คือได้ง่ายๆไงถูกปะอ่ะคุณคิดดูว่าถ้าไม่ใช่พ่อแม่ใครจะยกมรดกให้เราได้ง่ายๆไม่มีครับถูกปะอ่าต้องไปได้สามีรวยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ถึงจะยกมรดกให้แต่ว่าก็ต้องฟาดฟันกับแม่สามีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับอันนี้เราก็ต้องดูอีกว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าผมอยากได้ลาภามรณะก็แม่คือว่าที่ได้มรดกนะคือพ่อแม่ก็มีให้อย่างเงี้ยครับ ก็ก็มีหลายที่แต่มีลูกหลายคนนะครับก็ก็แบ่งๆกันไปก็ถือว่าโอเคอยู่อะไรแบบนี้ครับก็ก็จริงไงเนี่ยก็จริงอีกแล้วเห็นไหมครับแต่ผมอยากได้ลาภามรณะนะแต่เป็นลัคนาไม่ใช่ราไม่ใช่ไม่ใช่ราศีนี้นะครับอ่าแต่มันเป็นเจ้าเรือนเดียวกันก็หมายถึงว่ามันก็ cover กันได้นะอ่าประมาณนี้เข้าใจหรือยังอ่าทีนี้เดินทางไกลจะได้โชคลาภด้วยประมาณนี้ครับแต่คนพฤษภไม่ no ไม่ชอบเดินทางนะครับยกเว้นอาจจะต้องถูกบังคับหรือแบบเป็นสิ่งที่คุณจะได้แล้วคุณถึงจะเดินนะครับประมาณนี้ สุภาพเป็นดาวเสาร์นะครับเครียดกดดันอ่าสิบหกนาทีแล้วเห็นไหมถ้าช้าน่าจะนานสุภาพแปลว่าความกดดันนะครับดาวเสาร์เป็นเรือนสุภาพกดดันครับ แล้วก็บอกไปแล้วเนาะต่อไปกัมมะเป็นราศี กุมเนี่ยเป็นดาวราหูผมบอกเลยนะอาจารย์ผมบอกว่าคนพฤษภเนี่ยมีความโลภเป็นนิสัย ซึ่งผมไม่อยากพูดคำนี้นะแต่ว่าตัวเองก็เป็นไงหมายถึงว่าราศีพฤษภเหมือนกันซึ่งมีความโลภอยู่เหมือนกันใครอยากรวยอ่ะโลภทั้งนั้นแหละบอกเลยอย่าอย่าโลกสวยครับอืมบอกเลยไอ้พฤษภเนี่ยมันก็โลกสวยเหมือนกันแต่อย่าโลกสวยครับเพราะว่าเราต้องรับให้ได้ว่าจริงๆว่าเราโลภนะครับเพราะเราอยากรวยนั่นเองครับคนราศีพฤษภเนี่ยอาจารย์บอกอีกคนนึงบอกว่าเนี่ยราศีอยากรวยหรือไม่ก็รวยแล้วอะไรแบบนี้มันจะมีสองประเภทครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากรวยเหมือนกันนะประมาณนี้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ